เอาละสวัสดีกันด้วยฮะ แล้วก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยฮะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟอะไรวะ <laughs> เราก็ไม่รู้นะฮะว่าเซิร์ฟนี้มันคือเซิร์ฟอะไรกันแน่ เห็นว่าปกเอ่อเซิร์ฟมันน่าสนใจดี ฮะ อ่า ดูดิ ยังไงกันนี่ Your power area อ๋อ increase เหรอ โอเค แล้วก็อยู่ในนี้เลย โอ้โอเค โอเค มันเป็นเกมแนว tycoon นี่เอง เห็นว่ามันเตะบอลไปหานอกโลกอะไรก็ไม่รู้ของมัน <laughs> เราแรงยังไม่ถึง เราก็ต้องเตะประมาณนี้ อ่าฟรีคิกครับเชี่ยมันยังไม่ถึง <laughs> ทำไมกูกระจอกอย่างนี้โอ้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เออ <laughs> สักที สักทีอาชึบอาชึบเออเออเออนี่นี่เราเก็บตังค์เข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ย ตังค์ด้านเห็นด้านซ้ายเงินสีทองเราขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เออ ขึ้นทีละนิดไทคูนต่อไป ไทคูนต่อไป มันมีแค่นี้เหรอเกม อันนี้คืออะไรนะ Sky Island เหรอ กูกูนึกว่าของฟรี แล้วเราตัวเกมก็มีแค่นี้งั้นเหรอ เอ้ยลองเล่นดูก่อนก็ได้ เราเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใช่ไหม อ่า มี teleport ด้วยฮะ อ๋อ นี่ไง อัพความแข็งแกร่ง max เลย max เลย strength มาอัพแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปเตะไปเตะ เราไปเตะไกลๆดู <laughs> นายต้องแข็งแกร่งขึ้นนะเพื่อน เชียโอเคนะ เก้าสิบห้าอือกูเตะไปไหน เหมือนมันรู้อะแล้วในชีวิตจริงกูเตะเป็นแบบไหนอะ มันมันเล็งได้ยังไง มัน เราต้องกะเองใช่ไหม ลองลองดูไหม อ่ะมีมีลูกศรตรงกลางนะ ดู อ่าพอลูกศรตรงกลางปุ๊บชี้ตรงกลาง มันก็ไม่ตรงกลาง อ่า ไม่เข้าใจ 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 กูงงฮะ กูงง กูงงอ่ะกูออกก็ได้ นี่ ดู กูเห็นเกมแปลกๆแล้ว ดูหน้าตามัน ดูหน้าตามัน โอ้โห ดูจะ เดี๋ยวกูน่ารักมาก มีมีอันเนี้ยเจ็ตด้วยเหรอ มี อะไร มีจันจิโร่ มีโกคูหัวทอง แล้วมีมีเรามาดูกันว่าเกมมันจะเป็นยังไงโอ้สวยงามฮะ ถือถือว่าทำได้สวยทำได้ดีเลยนะ อ่ะอ้าวกูเกิดมาถือดาบโง่ๆเบียวๆแบบนี้ <laughs> โอเค ให้ มันให้ อ๋อ ไม่ใช่ มันให้กูไปตรงนี้ อ๋อ ให้ฟันใช่ไหม ให้ฟันใช่ไหมโอเคโอเคฟันไปเรื่อยๆนะ โอ้ฟันก้อนหินอีกนานฮะ อ๋อมันมันไม่ได้ให้ฟันอ๋อมันให้ฟันนั่นแหละแต่ว่ามันพอฟันแล้วก็มาขายแล้วได้ตังค์แล้ว แล้วก็ได้ไข่ฮะ ท่านผู้ชมฮะ แล้วแล้วมันก็จะพาเราไปเออ ไปวางไข่เหรอ ใช่ไหมไหนวะ กูมีตังค์เท่าไหร่ก็อยากรู้จังเลยอ๋อยี่สิบสองบาทแล้วแล้ว ยังไงอ๋อ เฮ้ยเราได้สัตว์มาแล้วมันคือมันคือตัวอะไรอ๋อนี่ไง มันคือม้าฮะ horse ฮะของ rare ด้วยนะสีแดง damage สองไม่รู้จะช่วยอะไรได้บ้างนะเราเรา อุ้ยมาแล้วจะตัวร้อยงุยงุยงุย น่ารักมากโอเคโอเคเดี๋ยว อุ้ยเมื่อกี้เราเรากดตรงนี้ใช่ไหมเราเราเลือกขี่ได้เดี๋ยวมีขี่อะไรตัวลามะกระทิงม้า <laughs> สิงโตยีราฟเนี่ยนะหน้าแปลก โอ้โอ้โอ้ ทุนนิยมนี่มัน <laughs> เราเราเราขี่พวกนี้ก่อนก็ได้แต่ว่ามันยังไม่ให้ขี่ใช่ไหมตอนนี้ อ๋อ กดตรงนี้นะฮะอ๋อคือการรีบูเยีย <laughs> คือตกใจ เฮีย มันมันก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแหละแต่แต่กูเพิ่งเห็นไงหันมาเมื่อกี้ แล้วไอ้นี่คือ ไม่ไม่ต้องถามแล้วว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร โอ้เขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาแพงแล้วเนาะอ๋อตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ Majestic Castle นะฮะมีห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อย coins น่าจะอันนี้โอเคเราเราลองเล่นไปอีกสักพักฮะมาเก็บแต้มน่าจะเป็นแนว tycoon นี่แหละ อ๋อกด E ได้ด้วยฮะอุ้ย มันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป spam spam ดู โอ้โห โอ้โหกด E กด E เข้าไปเรื่อยๆฮะโอ้โห level up สุดยอดโอ้โห โอ้พลังพลัง super splash super slash หุย เย็ด <laughs> เราเลือกถูกเกมแล้วเราเลือกถูกเกมแล้ว โอ้โหได้ตังค์เป็นกอกเป็นกำปาติโท สามร้อยเลยอะแล้วมันให้กูทำอะไร rebirth เหรอ rebirth แล้วได้อะไรเหรอ rebirth หนึ่งครั้งอ๋ออ๋อคือการ rebirth rebirth ก็คือการเวลตันแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ไป rebirth แล้วก็เล่นใหม่นะฮะ อ๋อด้านขวาที่มันตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงนี่คือ เลเวลอ๋อหมายถึงอะไรสักอย่างนะฮะที่ที่เราเราจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะเป็นพลังแต้มมั้งสะสมพลังแต้มในการตีหนึ่งครั้งหมายถึง damage แหละเออ damage อ๋อ backpack full แล้วเออไปขายไปขาย <laughs> นี่เมื่อกี้มันต้องการเงินเท่าไหร่นะห้าร้อยใช่ไหมเอาดีวะเอาดีวะอย่ายอมแพ้เขาอย่ายอมแพ้เขา เอาละเอาละ backpack เต็มเร็วชีพหายโอเค sell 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 เฮ้ย เฮ้ย ลูฟี่ ลูฟี่เกียร์สี่เขาเขาจ่ายลิขสิทธิ์มาแพงแหละเออเราเข้าใจใช่ไหมมึงก็ offer เก้าสิบเก้าโอ้ย มามามาไปเวลต่อไปเลยนี่ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมปลดล็อกเพื่อปลดล็อกดินแดนใหม่เออมึงก็เลิกขายให้กูสักทีอืม เราเลเวลสี่แล้วฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เราได้กล่องใช่ไหม เฮ้ยปาติโทมันมี พี วี พี ด้วยแฮะแสดงว่าถ้าใครตั้งใจเล่นก็จะมีโอกาสที่จะชนะคนอื่นสูงใช่ไหมแนวแข่งขันใช่ไหมไม่มีการเติมเลยสักนิดเลยใช่ไหมใช่ไหม โหมีหลายด่านนะเนี่ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนะขอขอดูดาบก่อน เราเป็นดาบวิลเลจนะฮะโอ้ว้าวอุ้ยมีขวานด้วย โอ้ว้าว damage สิบห้าล้านห้าสิบห้าจุดห้าใช่ไหมใช่ใช่โอเคมียังมีอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าเหมือนเราต้องเล่นใช่ไหมชื่อมันเหมือน map เลยเราต้องเล่นใน map นั้นๆแหละในเวลา ในเวลาชิบชับชิบชับนั่นไงเพื่อนกำลังชิบชับอย่างสนุกสนานเอาหน่อยเราชุบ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 ล่อของใหญ่ชุบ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  yes เคอันนี้ hard เลย hard เลยชุบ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 โอ้ไฟมาไฟแรงไฟแรง ตาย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 กูตาย โอ้เหนื่อยว่าแต่ว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มอ่ะ ทำไงนะเมื่อกี้มันสอนเราเล่นแล้วก็ลืมนะนี่เหรอเฮ้ยนี่ไงใช่ไหมไหมมันกดสุ่มใช่ใช่ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราเรายังไม่มีตังค์ เพิ่งซื้อกระเป๋าไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวขอไปชึบชึบชึบชับ spam E ฮะตอนนี้สแปมแต่ตัว E เลยโอ้นิ้วล็อกนิ้วล็อกนิ้วล็อก นิ้วนิ้วล็อกนิ้วนิ้วล็อกแป๊บนึง ค่อยๆอ่า อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ นี่ เออ yes backpack full แล้วก็ไปขายของไปขายของแล้วก็ได้ทุบบาทปาดปาดติโทปาดปาดเราเราอยากได้สัตว์ตัวใหม่ฮะมึงมึงมึง damage แค่สองอ่ะ <laughs> เนี่ยน้อง damage แค่สองอ่ะตั้งชื่อได้ด้วยนี่หว่า ไม่ตั้งชื่อว่าฮอตฮะมันโหลไปตั้งชื่อว่า <laughs> เออตั้งชื่อว่าแมวแล้วกันอันนี้เรายังไงวะเนี่ยอ๋อยังไงยังไงอ๋อเราซื้อได้แต่แบบนี้ใช่ไหม เราจะโอ้โห <laughs> เราได้มองเก้ฮะมีโอกาส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ ก็ถือว่าเป็นของแรใช่ไหมหายากก็ก็ถือว่าดีฮะตั้งชื่อเลยมนเทียน <laughs> ชื่อพ่อใครก็ไม่รู้ <laughs> เออเออเอาแบบนี้แหละมันมันค่อยคนไม่รู้เลยว่าเราตั้งชื่อว่าอะไรแต่ว่าตังเรายังเหลือเยอะอยู่นะเราเปิดอีกสักตัวไหม มาแล้วมาแล้วไข่วิสานฮะ กุ๊กไก่นอนอุ้ยแต่ว่าแม่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอมีดีที่น่ารักน่ารักอย่างเดียวเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเมื่อกี้เราลืมเปลี่ยนชื่อเราเปลี่ยนชื่อเป็นอันนี้ดีกว่าก้าวไก่ <laughs> คือแบบถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะจบไปแล้วนะฮะแต่ว่าเพลงของคุณวิโรจน์นะ <laughs> ยังติดอยู่ในหูผม แต่เกมนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะหุ้ยเมื่อกี้เราโง่ๆอยู่ตั้งนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาติโทดูนั่นมันคือปานวารีอุ้ย โอ้เขาโหดมากเลยเมื่อกี้ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขอเราขอเพิ่ม damage อีกแป๊บนึงเมื่อกี้เหมือนมันจะมีตีบอสเราขอตีบอสก่อนออกแล้วกันเราโอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคโหแล้วมันมีให้อัพด้วยนะ โดยใช้เพชรนะแต่ว่า เหมือนเหมือนเราจะต้องขยันมากกว่านี้แหละแต่ว่าเราอยากลองของไงตอนนี้เราเวลเจ็ดนะเราอยากมาตีบอส เมื่อไหร่กูจะตีแตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองตีไปเรื่อยๆดูแป๊บ เผื่อเผื่อเราจะได้ของดีๆนะฮะ พอเลิกเลิกเลิก ไม่เอามาแล้วพี่มุซันพี่มุซันวิสามพันเนี่ยเราพอตีได้นะนี่ไงขนมเด็กเล่นเลยเลื่อนหดลงนะ แล้วจะไม่ไม่ให้ใครเห็นมาแล้วมาแล้ว ปวดนิ้วเนี่ย ปวดนิ้วค่ะคุณเธอค่ะปวดนิ้วฮะอุ้ยหนึ่งพันแล้วเอาหน่อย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  โดดตีโดดตีอุ้ยโดดได้สองรอบเลยอุ้ยอย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่บอสมือสั่นบอสมือสั่นบอสมือสั่นตายตายสามร้อยแล้วสองร้อยสองร้อยหนึ่งร้อย ร้อยสองหลักหลักเดียวอู้ เหนื่อย ดูสิ The Back Rooms คลิปปิ้งมา The Back Room นะโอ้โหชัดเลยชัดเลยชัดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู <laughs>